ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Hillkoff House of Coffee and Tea ค่ะ ในงานของ Hillkoff Trendy and Healthy Kitchen Fair สองพันสิบห้า ค่ะ
ค่ะเดินทางมาถึงวันที่สามของการจัดงานแล้วด้วยนะคะและเราจะมีติดต่อกันไปจนถึงวันพรุ่งนี้ค่ะนั่นก็คือวันที่ ยี่สิบห้า นั่นเองนะคะกับกิจกรรมดีๆของเรานะคะก็เยอะแยะมากมายหลากหลายตัวเลยทีเดียวค่ะน้องแก้ม
ใช่ค่ะ
เราบอกว่าทุกวันนะคะจะมีเวิร์กช็อปต่างๆนะคะ
โอ้ ใช่เลยนะคะกับฟรีคอร์สให้คุณลูกค้าทุกท่านค่ะ มาเรียนนะคะ เกี่ยวกับเราวันนี้ช่วงเช้าเป็นการเทลาเต้อาร์ตนะคะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ต่อกันเลยนะคะกับช่วงบ่ายนะคะจะเป็นการสอนชงชาจากทางยูมาค่ะและช่วงเย็นๆหน่อยนะคะก็จะทำพาสต้านะคะแล้วก็น้ำผลไม้สกัดเย็นนั่นเองเดี๋ยวก็ติดตามกันได้ตลอดทั้งวันค่ะ
ใช่เลยค่ะกับกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะทาง Hillkoff ของเราก็มีมาให้คุณลูกค้าโดยตลอดอยู่แล้วนะคะและที่สำคัญให้คุณได้ชมชิมช็อปกับโปรโมชั่นสุดพิเศษภายในงานด้วยค่ะพี่ใหม่
ค่ะหลากหลายบูธกิจกรรมของเราด้วยนะคะอย่าลืมแวะกันเข้ามาเยอะๆเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นชาจากทางดิวมาเองนะคะหรือว่าจะเป็นคูสนาดนะคะ
ค่ะ อ่าใช่ ค่ะ
Princess and Garcia นะคะ
ค่ะ
กาเจียวันนี้ก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะรวมไปถึง
แน่นอนวันนี้คุณลูกค้าท่านไหนนะคะที่กำลังคิดริเริ่มอยากจะเปิดธุรกิจร้านกาแฟค่ะหรือว่าอยากจะได้ในส่วนของเครื่องทำกาแฟเครื่องใหม่นะคะวันนี้ช็อปครบทุก หนึ่งแสน บาทเราฟรีทันทีเลยค่ะกับเครื่องทำแซนด์วิชอย่างดีมูลค่า หกร้อยห้าสิบ บาทหรือว่าอยากจะเลือกเป็นเครื่องทำวอฟเฟิลก็ได้แถมเลยเฉพาะในงานนี้เท่านั้นค่ะ
ค่ะและอย่าพลาดนะคะถ้าหากว่าคุณซื้อเครื่องชงกาแฟแล้วนะคะแต่ถ้าหากเป็นรุ่นนะคะของทางเบวิลด้วยค่ะวันนี้ไม่ว่าจะเป็น บี อี เอส แปดเจ็ดศูนย์ นะคะหรือว่าจะเป็น
ค่ะ
บี อี เอส เก้าศูนย์ศูนย์ ค่ะ บี อี เอส เก้าแปดศูนย์ นะคะก็จะได้รับน็อกบ็อกฟรีกันอีกต่างหากเลยนะคะ
รวมไปถึงนะคะกับเครื่องปั่นผลไม้สมูทตี้ค่ะวันนี้สามารถปั่นได้แบบเนียนนุ่มในระบบใบมีดสิทธิบัตรเฉพาะหนึ่งเดียวมาจากออสเตรเลียเลยนะคะให้เสียงเงียบแต่ความเร็วรอบสูงค่ะต้องไม่พลาดกับเครื่องปั่นสมูทตี้จากเรวิลเช่นเดียวกันในรุ่นของ บี บี แอล แปดศูนย์ศูนย์ นะคะให้ความสามารถเกินตัวราคาเบาๆจากปกติ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทแต่ในงานจะจำหน่ายเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะยังไม่พอเท่านั้นนะคะเรายังมีเครื่องคั้นน้ำผลไม้แบบสกัดเย็นกันด้วยนะคะที่สามารถทำงานได้แบบอเนกประสงค์ค่ะไม่ว่าจะเป็นคั้นน้ำผักผลไม้ผสมแป้งนะคะทำเป็นเส้นบะหมี่สดก็ดีค่ะหรือว่าจะทำเป็นไอศครีมหวานเย็นนะคะวันนี้เราก็มีจากทางฮิวรอนค่ะที่อยู่กันโซนด้านข้างนะคะความสามารถเกินตัวแบบนี้จากราคา
ค่ะ
เก้าพันเก้าร้อย บาทเหลือกันเพียงแค่ เจ็ด พันเก้าร้อย บาทเท่านั้น และเรายังแถมฟรีกันไปด้วยนะคะ กับแผ่นรองหั่นอเนกประสงค์ทันทีเลยค่ะ
โปรโมชั่นสุดพิเศษภายในงาน Hillkoff Trendy and Healthy Kitchen Fair สองพันสิบห้า เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณลูกค้าท่านไหนไม่อยากพลาด สิทธิและโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ต้องรีบๆเดินทางมาเลยที่ Hillkoff เหลืออีก สอง วันสุดท้ายค่ะ
ค่ะวันนี้และวันพรุ่งนี้เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตชี้แจงกันอีกนิดนึงนะคะสำหรับวันนี้ใครที่บอกลงทะเบียนกันไม่ทันนะคะ
ค่ะ
พรุ่งนี้ก็ยังสามารถมากันต่อได้ค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้เช้านะคะในช่วงเวลาประมาณ สิบถึง สิบสอง นาฬิกานะคะ เราจะมีการสอนเรียนการเทลาเต้อาร์ตเบื้องต้นนะคะ และในช่วงบ่ายค่ะ ก็จะมีการทำไอศครีมเจลาโต้ค่ะ และช่วงเย็นๆนะคะจะเป็นการสอนทำซุปค่ะจากครูสง่านั่นเองนะคะ
น่าสนใจทุกคอร์สเลยนะคะ ท่านไหนสนใจสามารถจับจองที่นั่งกันไว้ก่อนค่ะ เพื่อความชัวร์นะ อย่างเช่นคอร์สเรียนตอนเช้านี่ลาเต้อาร์ตคนแน่นมากเลย
ค่ะรวมไปถึงเข้าไปอัปเดตข่าวสารของเราได้นะคะ
ค่ะ
ผ่านบน Facebook นั่นเองค่ะ คลิกกันเข้าไปได้เลยนะคะกับ I love Hillkoff นั่นเองนะคะ รวมไปถึงอยากจะสำรองที่นั่งค่ะ โทรมาเบอร์นี้ได้เลยนะคะกับ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด หก สอง เก้า สอง ห้า เก้า นะคะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด หก สอง เก้า สอง ห้า เก้า นะคะ
เอาเลยค่ะ เอาเป็นว่าสำหรับช่วงนี้นะคะ เราพาคุณลูกค้าทุกท่านไปเดินชมภายในงานกันดีกว่า ว่ามีบรรยากาศภายในงานที่น่าสนใจอะไรกันบ้างค่ะ
ค่ะ